พี่เอทำไมทำปากงั้นน่ะ
เออ
ต้องทำหน้าเออเออ
เอาถ่ายรูปสไตล์เอศุภชัยเออ
แล้วการทำปากนี่คือเทคนิคอะไรพี่เอทำปากนี่เพื่อเทคนิคมันคืออะไร
หน้ายาวค่ะ แล้วก็หน้าตอบด้วยค่ะ
อ๋อ มันทำให้หน้ายาวหน้าตอบ
อ๋อมันทำเป็นเหมือนปลาปลาเนี้ยเหรอ
ปลาทองเลยค่ะ ให้คิดถึงปลาทอง
ปลาทองอ่ะ
ใช่พี่มดดำปลาทองเลยลูกนั่นแหละเออแล้วเดี๋ยวจังหวะกล้องจะจับได้เองว่าหน้าเราจะยาวตอนไหน
อ๋อก็คือถ่าย
เห็นแล้วอ่ะ
แล้วค่อยไปเลือกอีก
นางก็จะเป็น
เออเห็นไหม
ที
คนถ่ายของนางไปเรื่อยๆอ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
เพราะฉะนั้น
แต่แต่ไม่ควรไป
เราต้องคุยกับช่างภาพว่าจับจังหวะให้ทัน
แม่เอจ๋าแต่ตอนนี้มันเป็นวิดีโอมันดูตลกเลยแม่
ใช่วิดีโอคนก็เลยไปบอกว่าแม่เป็นไร
แต่เป็นภาพนิ่งคือสวยเลยใช่ไหมแม่
สวยมากลูกที่แม่
นี่แหละ
แอปพลิเคชันนางใช้ไหมถาม
สวยๆรูปลงไอจีก็คือแม่ใช้เทคนิคนี้ค่ะลูก
แอปพลิเคชันแม่แม่เอจะเป็นคนอารมณ์ดีมาก เช้ามาก็ต้องเต้น
เจอแบบนี้ใช่ไหมพี่มดดำขาเราก็อยากทำปากแบบนี้มันเลยเหมือนปลาทองอ่ะพี่มดดำอ่ะพี่มดดำลงแบบเนี้ยมุมมุมมุมพี่หน่อยครับพี่บอกเนี่ยเราจะรู้จังหวะว่าปากเราจะเจอตอนไหนไม่ใช่อยู่ดีๆเจอเจอได้เลยใช่ไหมครับเราต้องทำจังหวะมุมหมับมุมหมับมุมหมับเห็นไหมครับเนี่ยอ่ะโอเคมุมหมับมุมหมับพี่มดดำมุมหมับมุมหมับเออเนี่ยเห็นไหมจังหวะปากมันจะไปเยอะพอดีมุมหมับมุมหมับเออมุมหมับมุมหมับมุมหมับ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แบบเหมือนอ้ำอะเหรอ
ใช่เนี่ยทำแบบนี้ครับพี่หน่อยนะเนี่ย
มุบปับปุ๊บปับอีเจ๊
เออ แล้วอีก
แล้วยังไงต่อครับ
ได้ทุกคนก็แซวว่าเนี่ยทำไมพี่เอทำท่าเหมือนปลาทองคือผมว่าคือจริงๆเราอยากไปเยอะปากเหมือนน้องอ้ำ
ไม่ใช่ คุณไอเอดูดปากให้มันเล็กๆอ่ะ
เออใช่ใช่เนี่ยพี่มาตามเขารู้เห็นไหม
ทำอย่างนี้
ใช่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเขารู้เนี่ยเห็นไหมอ่ะ
ในแอปพลิเคชันต้องใช้ไหมคะ
แอปพลิเคชันมันอยู่กับเราตั้งแต่เกิดเราต้องใช้พี่มดดำมันจะพกไปหนักเครื่องทำไม
เอาวันนี้
แต่งผิวบ้างอะไรบ้างแต่ตัว
ในแฉสอนสอนพวกเราเต้นได้ไหมครับพี่เอ
อ๋อได้สิคะอูมิอูมิเออเดี๋ยวค่ะได้หมดเลยตาเตรียมปลาฉวานมันชอบเธองับอ่าส่วนฉันนะคืออย่างเราเราไม่ต้องร้องเพลงให้ดีก็ได้แต่ร้องให้คนสนุกนะพี่หน่อยนะเออ
ดูสิ นางตัวเล็กๆเนาะได้หน่อยตัว
พอแล้วเจ้าของแบรนด์บอกว่าพอแล้วเดี๋ยวเขา
ดูสิ
เรื่องนั้นเนี่ยชอบทำท่าแบบนี้ด้วยนะคุณไม่ทำขาพี่ทำคือเราไม่ต้องทำเป็นท่าแบบนี้เลยเราทำแบบ